คืนนี้แรง สี่สิบ จังหวัดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง รับมือฝนชุดใหม่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า เมษายนนี้ ปักหมุดรายชื่อจังหวัดดังต่อไปนี้พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับจังหวัดตะภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพยาชัยทาง Facebook ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด เมษายนในช่วงเย็น คืนนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามพื้นที่เสี่ยงฝนจากลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมลมกระโชกแรงบางพื้นที่รวมถึงแนวโน้มฝนพายุฤดูร้อนชุดต่อไปและพื้นที่ฝนที่จะเพิ่มมากขึ้นบริเวณภาคใต้ในช่วงนี้จะเป็นเช่นไรกันบ้างเราจะมารับชมรับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ โดยเมื่อวานนี้บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนก็มีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะมีปัจจัยจากลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้าฝั่งล่างของอีสานมาที่อีสานฝั่งตะวันตกมาที่บริเวณพื้นที่ภาคกลางรวมถึงภาคเหนือทางตอนล่างเข้ามาปะทะจากความชื้นที่ถูกพัดนำจากลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้จากทะเลจีนใต้และทะเลอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมนะครับเนื่องจากในช่วงนี้บริเวณความกดอากาศสูงเหนือมวลอากาศเย็นที่มีกำลังปานกลางได้อ่อนกำลังลงแล้วก็จะมีความชื้นพัดแทรกเข้ามานะครับจากอากาศที่แห้งและอากาศที่เย็นก็จะถูกแทนที่ด้วยความชื้นเข้ามาปะทะกับอากาศร้อนทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงเข้ามาเป็นบางจุดบางพื้นที่บริเวณประเทศไทยทางตอนบนส่วนภาคใต้ก็จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับและจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่ ซึ่งนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วบริเวณพื้นที่ที่ยังไม่ได้รับฝนหลายพื้นที่ก็เริ่มได้รับฝนกันแล้วนะครับโดยเฉพาะอีสานทางตอนล่างและฝั่งตะวันตกรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลางส่วนนะครับบริเวณพื้นที่ที่ยังไม่ได้รับฝนก็เตรียมตัวรับมือฝนกันต่อนะครับยังมีฝนตกได้อีกนะครับตั้งแต่ในวันนี้ สิบเจ็ด เมษายนจนถึง ยี่สิบ เมษายนถึงแม้ว่าปริมาณและการกระจายตัวของฝนจะลดลงบ้างแต่ก็มีปัจจัยลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเสริมนำความชื้นเข้ามาปกคลุมได้ในบางส่วนนะครับบวกกับประเทศไทยทางตอนบนเริ่มที่จะมีอากาศร้อนเพิ่มมากขึ้นนะครับดังนั้นการนำความชื้นเข้ามาปะทะกับอากาศร้อนจึงทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองเข้ามาได้บางพื้นที่ในช่วงนี้นะครับประเทศไทยทางตอนบนและมีฝนตกหนักเข้ามาบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ เดี๋ยวมินจะพาไปเช็คพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝนเริ่มตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาของวันนี้ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนก็มีฝนเป็นบางจุดบางพื้นที่นะครับส่วนฝนตกหนักโดยส่วนใหญ่จากโมเดลก็จะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคใต้ขุนยวม สามมิลลิเมตร เชียงใหม่ หนึ่งจุดแปด เลย สองจุดหก เวียงจันทร์ สองจุดเก้า อุดรธานี หนึ่ง หล่มสัก ศูนย์จุดแปด ขอนแก่น ศูนย์จุดหก นครราชสีมา หนึ่งจุด หนึ่ง สวนผึ้ง สอง เพชรบุรี หนึ่งจุดห้า หัวหิน หนึ่งจุดสาม ประจวบคีรีขันธ์ สองจุดหนึ่ง ทับสแก สองจุดห้า บางสะพานน้อย สามจุดสี่ ชุมพร หกจุดหก เกาะสอง สองจุดหก หลังสวน แปดจุดเก้า ท่าชนะ แปดจุดสี่ คุระบุรี หก ตะกั่วป่า หกจุดสี่ สุราษฎร์ธานี เก้าจุดเก้า ขนอม ห้าจุดสี่ บ้านนาสาร สิบเอ็ดจุดหนึ่ง พังงา แปด ภูเก็ต สองจุดห้า กระบี่ หกจุดสอง บ้านสาลาดาน สองจุดสาม ทุ่งใหญ่ เจ็ด นครศรีธรรมราช ห้าจุดสี่ ชะอวด เก้าจุดสาม ตรัง หกจุดสี่ พัทลุง เจ็ด บ้านคีรีวงศ์ สี่จุดสี่ หาดใหญ่ หกจุดหนึ่ง ยะลา เจ็ด ปัตตานี หนึ่งจุดหนึ่ง และนราธิวาส สามจุดเก้า นะครับ ก็เป็นบริเวณพื้นที่ที่เช็คพิกัดและปักหมุดที่จะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาเป็นบางจุดบางพื้นที่นะครับ โมเดลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามข้อมูลที่นำเข้ามาใหม่นะครับ ส่วน สิบแปดนาฬิกานะครับ ฝนโดยส่วนใหญ่ก็จะเน้นบริเวณพื้นที่ลาวทางตอนบน แถวแถวเวียงจันทร์นะครับ ก็จะมี สี่จุดแปด มิลลิเมตร แถวบริเวณพื้นที่ประเทศเมียนมานะครับ เป็นบางจุด ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ก็มีเป็นบางจุดบางพื้นที่ ที่หัวหิน หนึ่งจุดห้า ประจวบคีรีขันธ์ สามจุดหก ทับสแก สามจุดหก บ้านคลองลอย เจ็ด บางสะพานน้อย หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ รวมถึงปัตตานี สาม ยะลา สามจุดสาม และนราธิวาส สี่จุดหนึ่ง หลังจากนั้นปริมาณและการกระจายตัวของฝนจะลดลงบ้างนะครับ ในช่วงนี้ก็มีฝนฟ้าคะนองเข้ามา สิบเจ็ด จนถึง ยี่สิบ เมษายนนะครับ หลังจากนั้น ยี่สิบเอ็ด เมษายน ถึง ยี่สิบหก เมษายน ปริมาณและการกระจายตัวของฝน บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนจะลดลงอีกครั้งนะครับ และจะเพิ่มขึ้นอีกครั้งตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน จนถึง สามสิบ เมษายน ติดตามการอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ต่อไปนี้จะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ สิบเจ็ดถึงสิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนืออากาศร้อน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ บริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศา สูงสุด สามสิบถึงสามสิบแปด องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ลมกระโชกแรงบางแห่ง จังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ และศรีสะเกษ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศา ลมใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง อากาศร้อนฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบลมกระโชกแรงบางพื้นที่ จังหวัดอุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร ลพบุรีและสระบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบถึงสามสิบเจ็ด องศาจากลมใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบถึงสามสิบห้า องศาลมใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่ง ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ บริเวณนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา สูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ตกหนักบางแห่งบริเวณระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ดังนั้นขอให้ท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ